การหารไม่ลงตัว
การหารไม่ลงตัว พวกเราจัดเก้าอี้ตามที่คุณครูสั่งให้เสร็จก่อนกลับบ้านดีไหม
ดี เราเห็นด้วย พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องมาแต่เช้า มีเก้าอี้ทั้งหมดสิบแปดตัว คุณครูให้จัดหันหน้าเข้าหากันกลุ่มละสี่ตัว
งั้นมาลีเริ่มเลยนะ กลุ่มละสี่ตัว
เก้าอี้สิบแปดตัว จัดเข้ากลุ่มละสี่ตัว ก็ได้สี่กลุ่ม
แต่เหลืออีกสองตัวจัดเข้ากลุ่มไม่ได้ งั้นพรุ่งนี้ค่อยบอกคุณครูว่าเหลือเศษเก้าอี้สองตัวแล้วกันนะจ๊ะ ได้เลย
ได้เลย
น้องๆครับ เก้าอี้สิบแปดตัวจัดเข้ากลุ่มละสี่ตัว เขียนเป็นรูปการหารได้อย่างไรครับ สิบแปดหารด้วยสี่ส่วนคำตอบนั้นจะเห็นว่าอารี มีนา และมาลี จัดได้สี่กลุ่ม แต่เหลือเก้าอี้จัดเข้ากลุ่มไม่ได้อีกสองตัว ในลักษณะนี้เราเรียกว่าการหารไม่ลงตัว ซึ่งเป็นการหารที่เหลือเศษ ในการจัดเก้าอี้ครั้งนี้ เศษก็คือสองครับ เขียนได้ว่า สิบแปด หาร สี่ เท่ากับ สี่ เศษ สอง ครับ
แล้วถ้าผมจัดเก้าอี้เป็นกลุ่มละห้าตัว มันจะพอดีไหมนะ
เก้าอี้ สิบแปด ตัวจัดเป็นกลุ่มละห้าตัว ลองมาช่วยอารีจัดกันไหมครับน้องๆ
ก็เหลือเศษอยู่ดีครับ อารีอยู่ไหน กลับบ้านกันเถอะ ไปแล้วครับ รอผมด้วย
น้องๆครับ จากการเขียนรูปการหารที่ไม่ลงตัวทั้งสองครั้ง ครั้งแรก สิบแปด หาร สี่ เท่ากับ สี่ เศษ สอง และครั้งที่สอง สิบแปด หาร ห้า เท่ากับ สาม เศษ สาม น้องๆลองสังเกตที่เศษและตัวหารนะครับ เศษ สอง น้อยกว่าตัวหาร สี่ และเศษ สาม น้อยกว่าตัวหาร ห้าเราจึงสรุปได้ว่าในการหารที่ไม่ลงตัวนั้น เศษจะน้อยกว่าตัวหารเสมอครับ